แชทยังไงให้ผู้ชายตกหลุมรักโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัว อันดับแรกการแชทเนี่ยไม่ใช่แค่การส่งตัวหนังสือหรือว่าข้อความไปค่ะ แต่มันคือการส่งพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับคุณกลับมา ดังนั้นสิ่งที่ kruchulee เนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณทำเป็นอย่างแรก ก็คือการที่คุณจะต้องตั้งจิตคิดไปก่อนค่ะว่าข้อความที่คุณส่งไปเนี่ยมันคือพลังงานดีๆ ที่จะทำให้เขายิ้มได้ มันคือข้อความที่ทำให้เขาอ่านแล้วรู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณมันเกินต้าน มันคือพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ใช่แล้วน่าดึงดูดมากๆ ให้คุณคิดแบบนี้ค่ะ ก่อนที่คุณจะส่งข้อความอะไรออกไป ถ้าคุณต้องการที่จะดึงดูดเขา เพราะว่าพลังงานที่คุณส่งออกไป มันจะทำให้ความรู้สึกที่คุณส่งบนข้อความเนี่ยถูกส่งไปถึงเขาด้วย เพราะถ้าเกิดว่าคุณส่งไปด้วยความรู้สึกกังวล ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกังวลว่าเอ๊ะเขาจะตอบข้อความคุณไหม ถ้าคุณกังวลว่าแล้วเขาจะชอบฉันหรือเปล่า เวลาที่คุณส่งพลังงานความขาดแบบนี้ออกไป พลังงานอันนี้มันจะส่งต่อเข้าไปในข้อความ แล้วมันเกิดเป็นความรู้สึกที่ทำให้เขาเนี่ยรับรู้ได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังส่งข้อความไปหาเขาเนี่ยมันเป็นความสุข หรือว่ามันเป็นความขาดที่เขาจะต้องคอยมาเติมเต็มกับคุณ อันดับที่ 2 เวลาที่เขาอ่านข้อความของคุณเนี่ยคุณต้องทำให้เขารู้สึกดีกับข้อความนั้นๆให้ได้ค่ะ เพราะว่าคุณอยากที่จะดึงดูดแล้วก็ชนะใจเขาถูกไหมดังนั้นข้อความที่มันส่งออกไปเนี่ยทุกครั้งที่เขาอ่านเขาจะต้องรู้สึกดี แล้วข้อความแบบไหนล่ะที่ทำให้เขารู้สึกดี มันก็คือข้อความที่เป็นบวก ข้อความที่ดูแล้วสดใส ข้อความที่อ่านปุ๊บแล้วได้พลังงานบางอย่างจากคุณ ถ้าเกิดว่าคุณส่งข้อความในทำนองที่ว่าทำไมเงียบทั้งวันเลย แบบนี้มันเป็นข้อความที่มันเหมือนจะไม่ได้มีอะไร มันเหมือนจะเป็นคำถามที่ดูง่ายๆถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความรู้สึกที่ทำให้เขาคิดว่าคุณกำลังตำหนิเขาที่เขาไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณเนี่ยรู้สึกดี ไม่ได้ทำบางอย่างให้คุณรู้สึกพอใจ แล้วบางครั้งเนี่ยผู้ชายเขาอาจจะโทษตัวเองว่าเฮ้ยเขาอาจจะยังไม่ดีพอหรือเปล่า เขายังไม่เหมาะสมกับคุณหรือเปล่า ยังไม่พร้อมในสถานะที่จะดูแลคุณได้หรือเปล่า คุณถึงรู้สึกไม่ดีหรือว่าคุณถึงได้ตำหนิเขา ดังนั้นถ้าถามว่าเอ้ยทำไมวันนี้เขาไม่เทคมาเลย เพราะคุณคิดถึงเขา เพราะคุณอยากได้ข้อความจากเขา มันจะดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนจากคำว่าวันนี้เงียบทั้งวันเลยนะ กลายมาเป็นคำว่า เอ๊ะวันนี้มีคนหายหรือเปล่า สงสัยจะต้องไปแจ้งความคนหายแล้วล่ะ คือการที่คุณใส่มุกตลกไปแบบนี้ การที่คุณส่งอารมณ์เหมือนกับว่า เอ้ยคุณคิดถึงเขานะ แล้วคุณต้องการข้อความตอบกลับจากเขานะ แบบนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่น่าเอ็นดู เป็นความรู้สึกที่อ่านแล้วรู้สึกอมยิ้มว่าเฮ้ยคุณคิดถึงเขาขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบนี้ มันจะทำให้เขารู้สึกดีแล้วรู้สึกว่าเอ้ยการคุยกับคุณเนี่ยมันเป็นความสุขมันเป็นความน่ารักจังเลย ก็ลองเอาไปปรับใช้ดู ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าเอ๊ะข้อความแบบไหนที่ควรใช้ไม่ควรใช้หรือว่าข้อความแบบไหนที่ดีกว่าครูมีอีบุ๊กที่ชื่อว่าอย่าอกหักเพราะทักแชทไม่เป็น ในนี้จะเป็นตัวอย่างประโยครวมถึงหลักจิตวิทยาในการแชททั้งหมดเลยว่าข้อความแบบไหนที่จะทำให้เขาหลงรักแชทแบบไหนที่ทำให้เขาเปย์แชทแบบไหนที่ทำให้เขาเนี่ยมองว่าคุณคือตัวจริงในอนาคตแชทแบบไหนที่ทำให้เขาอยากจะขอคุณแต่งงานแชทแบบไหนที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วไม่อยากสูญเสียไป ทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในอีบุ๊กเล่มนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ ปกติเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,990 บาท แต่ทุกคนที่ได้ดูไลฟ์นี้นะคะ Kruchulee ให้ราคาพิเศษจะอยู่ที่ 890 บาท พิมพ์มานะ ราคาโปรไม่ได้มีทุกวันค่ะ ส่วนข้อที่3นั่นก็คือ คุณรู้ไหมว่าการส่งสติกเกอร์ หรือว่าการส่งอีโมจิเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสื่อสารแล้วมันเพิ่มความสุขในข้อความนั้นๆน่ะได้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาที่คุณเทคข้อความไปเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะดูน่าสนใจ ดูน่ารักน่าเอ็นดูน่าเสน่หาลองส่งสติกเกอร์ตามไปด้วยสิคะมันจะทำให้ข้อความนั้นๆเนี่ยดูน่ารักขึ้นเยอะมากๆเลย อันนี้ก็คือทิปนะคะที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยแชทให้เขาหลงรัก โดยที่บางครั้งเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาหลงรักคุณเพราะอะไร แต่คุณรู้เพราะว่านี่คือจิตวิทยาค่ะ แล้วครูชูลี่ก็ขออวยพรให้ทุกความรักสมหวังนะคะ